ครับสวัสดีครับ ผมนาย nantakan thapsombat นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ mind map โครงงานเรื่องการออกแบบเสาคอนกรีต โดยใช้แท่งพอลิเมอร์เสริมแรงด้วยเส้นใยแก้วนะครับผม ครับสำหรับทฤษฎีแรกที่เกี่ยวข้องนะครับผมก็จะเป็นทฤษฎีเสาคอนกรีตเสริมเหล็ก ซึ่งเสาคอนกรีตเสริมเหล็กนั้นถือเป็นชิ้นส่วนโครงสร้างหลักที่อยู่ในแนวดิ่งของอาคารนะครับผม ซึ่งจะทำหน้าที่รับแรงในแนวดิ่งหรือแรงอัด ที่ตัวอาคารได้ถ่ายเทลงมานะครับผม โดยเสานั้นจะแบ่งออกอยู่เป็น 2 ประเภทนะครับผม โดยจะมีเสาสั้นนะครับผม เสาสั้นนั้นจะมีอัตราส่วนความชำรุดต่ำนะครับผม โดยการวิบัตินั้นจะวิบัติตามแรงที่มากระทำนะครับผม ขึ้นอยู่กับวัสดุที่มากระทำนะครับผมสองนะครับ เสายาวนะครับ จะมีอัตราความชำรุดสูงนะครับผม โดยการวิบัตินั้นจะเป็นการวิบัติโดยการโก่งหรือเดาะนะครับผม ครับสำหรับทฤษฎีที่เกี่ยวข้องก็คือ GFRP นะครับผมก็คือโพลิเมอร์เสริมแรงด้วยเส้นใยแก้วนะครับ โดยแท่งโพลิเมอร์เสริมแรงด้วยเส้นใยแก้วนั้นผลิตขึ้นมาจากเส้นใยไฟเบอร์ก๊าซที่ผ่านกระบวนการดึงขึ้นรูปคล้ายการทำเชือกนะครับผม จึงมีการรับแรงได้ดีและน้ำหนักเบานะครับผมสำหรับคุณสมบัติของ GFRP นะครับผมก็จะมีคุณสมบัติรับแรงดึงและแรงยึดหน่วงได้มากกว่าเหล็กข้ออ้อยนะครับผมสองนะครับผมเป็นฉนวนที่ไม่นำไฟฟ้านะครับ แล้วก็3นะครับไม่เกิดกระแสแม่เหล็กรบกวนคลื่นอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับผม แล้วก็4นะครับน้ำหนักเบาขนส่งสะดวกนะครับผม5นะครับวัสดุไร้สนิมไม่มีการผุกร่อนนะครับผม แล้วก็6นะครับลดภาวะการเกิดเรือนกระจกนะครับได้นะครับผม แล้วก็สำหรับทฤษฎีหนึ่งก็คือมาตรฐานในการใช้ออกแบบ GFRP ก็จะเป็นมาตรฐานการออกแบบ ACI 440.1R นะครับผม ผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ